รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยืนยันนะคะว่าจะไม่ผ่อนปรนกฎอัยการศึกเพราะเชื่อว่าแต่ละพรรคการเมืองมีข้อมูลพร้อมเสนอสภาปฏิรูปแห่งชาติอยู่แล้วขณะเดียวกันได้ขอความร่วมมือสื่อมวลชนเสนอข่าวอย่างสร้างสรรค์เพื่อสร้างความปรองดองภายในชาติค่ะ
ขณะนี้รัฐบาลกับหรือคสช.เขากำลังทำงานอยู่จะไปยกเลิกอะไรอะไรที่เขาเห็นว่าพอจะผ่อนปลนได้เขาดำเนินการเองคสช.เขามีคณะกรรมการมีเจ้าหน้าที่ต่างๆที่จะ มีดูแลสถานการณ์ไปโดยตลอดครับ นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องบอกเขานะครับผมว่าทุกอย่างไม่ต้องบอก ท่านนายกหรือหัวหน้าคสช.ท่านรู้ดีว่าห่วงระยะเวลาไหนควรจะทำอะไรควรจะดำเนินงานอย่างไร ข้อมูลเนี่ยเขียนเมื่อไหร่ก็ได้ส่งไปไม่ได้ไม่จำเป็นว่าจะต้องไปรวมตัวกัน200 300 คน ใครสนใจใครอยากจะทำอะไรส่งไปหัวหน้าพรรคท่านมีศักยภาพอยู่แล้วเราก็ไม่ได้ไปบอกหัวหน้าพรรคทำนี่ไม่ได้ทำนี่ไม่ได้เขาสามารถดำเนินการเขียนหนังสือได้ก็ทำได้หมดนะครับ
นายเทียนฉายกีรนันท์ประธานสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.เปิดเผยว่าในบ่ายวันพรุ่งนี้จะมีการประชุมร่วมกัน 5 ฝ่ายระหว่างคณะรักษาความสงบแห่งชาติคณะรัฐมนตรีสภานิติบัญญัติแห่งชาติสภาปฏิรูปแห่งชาติคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญและประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญประจำสภาปฏิรูปแห่งชาติ 18 คณะเป็นครั้งแรกที่อาคารรับรองเกษโกมลเพื่อหารือกรอบการทำงานร่วมกันรวมถึงทิศทางการปฏิรูปประเทศและการยกร่างรัฐธรรมนูญพร้อมไม่ระบุว่าจะมีการหารือถึงการผ่อนปรนกฎอัยการศึกหรือไม่ ขณะที่ในวันนี้สปช.ได้เปิดศูนย์รับฟังความเห็นให้ประชาชนส่งข้อเสนอแนะการปฏิรูปประเทศผ่านช่องทางต่างๆประกอบด้วยสายด่วน 1743 หมายเลขโทรศัพท์ 022441881 ตู้ปน999 หรือว่าที่เว็บไซต์ www.parliament.go.th ส่วนอีเมลส่งมาได้ที่ nrc57.public@gmail.com ส่วน Facebook นะคะที่ศูนย์รับฟังความคิดเห็นสภาปฏิรูปแห่งชาติและ Line ID nrc57public ก่อนประมวลความคิดเห็นส่งไปยังแต่ละส่วนที่รับผิดชอบของสปช.ประกอบการพิจารณาแนวทางปฏิรูปประเทศ